เอาล่ะครับเราได้รับอีเมลมาใหม่ให้มารับรถคันนี้และเอาไปขายซะ โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับอยู่กันใน House Flipper นะครับ เกมบ้านโสโครก เกม House Flipper นะครับผม ที่เราจะรับบทเป็นสถาปนิกนั่นเอง และวันนี้เราก็รับงานมาทำความสะอาดโรงรถ ซึ่งเราต้องนำขยะไปทิ้ง อย่างเช่น อันนี้ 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 โอเค ทิ้งให้หมดเลย ทิ้ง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  เอาไปทิ้งให้หมด นี่ นี่ด้วย แล้วก็นี่ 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 นี่ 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 นี่ที่เราติดอ่ะ จ่ายยัง ยัง เอาแล้วครับผม เหลืออีกไม่กี่อัน ไม่กี่ชิ้น เฮ้ย อันที่เรารับงานมานะ ก็คือเขาบอกว่าโรงรถของเขานั้นมันสกปรกจริงๆ เขาจำเป็นที่จะต้องให้เราเนี่ย บริษัททำความสะอาดระดับมืออาชีพมาเข้ามาทำความสะอาดโรงรถของเขา เพื่อให้มันสะอาด เพราะว่าสามีของเขาชอบบ่นนั่นเอง มั้งนะ ต่อมานะครับผมเมื่อทำความสะอาดเสร็จ เอ้ยไม่สิ เมื่อเก็บของไปทิ้งเสร็จหมดแล้ว เราก็จะใช้ ไม้กวาด อันเดิม ที่เราเคยใช้
วิงการเดียมเลวิโอซ่า
มาปัดกวาดเช็ดถู ให้มันสะอาด นั่นเอง มันต้องอัพ skill ได้แล้วสิ นี่ไงเอาแบบ เราจะอัปเกรดไม้ม็อบให้เป็น good mop นะครับ good mop นะครับผม จัดไปนะครับ เรียบร้อย มันแปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลายเป็นแปลงปัดไอ้เยอะ กลายเป็นแปลงขัดส้วมใจเลย เอาแหละ ดูที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแค่ไหน นี่ครับผม ขนาดรอยยางล้อรถนะครับ ที่โดนเบิร์นยาง ก็ยังออกยางง่ายได้ ทีวีไดเรกขอเสนอ ไม้กวาดดูดซ่วม 3% ได้ไหม เรียบร้อย สุดท้ายนะครับก็คือการ ปลดล็อกนะครับ ไม้โกนหนวดนะครับเขาเรียกว่าที่โกนหนวดนะครับ มันคือที่ทำความสะอาดกระจกนะครับผม เราจะนำมาทำความสะอาดกระจกนะครับผมไม่ใช่ที่โกนหนวดแต่อย่างใด ถึงมันจะดูคล้ายก็เถอะ แวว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  เรียบร้อย โอเคนะครับ งานวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ไอเทมใหม่ปลดล็อกขึ้นมาก็คือ อ๋อ มันไม่ขึ้นในนี้นะ แต่มันจะเป็นฟังก์ชันใหม่ก็คือสามารถทำความสะอาดกระจกได้นั่นเองนะครับผม เอาล่ะ เราต้องกลับบ้านก่อนเราละ ปิดงานปิดจ็อบ นอกรอบนะผมไป เอาเครื่องradiator นะครับ radiator นะมาติดไว้ตรงนี้เพราะเห็นมันว่างอยู่นะครับ ก็เลย ทำให้อากาศในห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับผม เพราะว่า เรา หนาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งในห้องน้ำนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เราต้องปลดล็อกอุปกรณ์ก่อนนะ ซึ่งเรายังไม่มีอะไรมีแค่ไม้ม็อบ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายนะครับผม เราต้องมีประสบการณ์ก่อนสินะ เอาละครับ เราจะมารับงานกันต่ออีกหนึ่งงานนะครับผม สำหรับวันนี้นะ เรียบร้อยนะครับ เรามาถึงบ้านของคุณอามาร่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาในบ้านเลยนะครับผม เราต้องซ่อมปลั๊กนะครับ ซึ่งอันนี้อันแรกเลยที่เราต้องซ่อมนะครับผม เนี่ยครับที่มันเป็นที่เสียบ กดออกมาสิ ออกมาดู ไหนมันเสียตรงไหนเอ่ย ไหนขันน็อตออกมาดูสิ เดี๋ยวตัดไฟหรือยัง เราไม่เป็นไรครับผม เราเป็นช่างมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องตัดไฟอะไรๆทั้งสิ้น สายนี้น่าจะต่อตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตลงไปก่อน สายนี้ ต่อตรงนี้ เอามา จึ๊บ โอเค ที่เหลือก็เป็นสายดิน สามปลั๊กนะครับ มันมีสายขั้วบวกก็ลบ แล้วก็จะเป็นสายดินนะครับผม นี่ก็คือหลักการจริงๆนะครับ ของปลั๊กไฟนั่นเองนะครับผม สายดินนี่เอาไว้ทำอะไร ไว้กันไฟกระชากไฟดูดไฟช็อต บลาบลาบลา แล้วก็ปิดเบ้ามันเข้าไป ก็เรียกว่าหน้ากากหรือเปล่า เรียกซะเฉยเลยเบ้า ห้องนี้มันต้องทาสีนี่หว่า เอาละถึงเวลาเป็นงานทาสีแล้วครับผม เราจะทาสีซึ่งมันต้องเป็นสี สีแดงกับสีออกเทาๆดำๆมานะ เอาละ เราซื้อมาไซส์ S ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เราไม่อยากซื้อเยอะ เปลือง แปรงทาสีมันปลดล็อกหรือยัง อ๋อ ปลดล็อกแปรงทาสีไปที่เรียบร้อยนะครับผม เราจะทาสีแดงตรงไหนดี สีแดงเราก็ต้องทาตรงฝั่งที่มันน้อย โอเค ทาถู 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 เราจะทาแบบช่างมืออาชีพ โอ้ สีหมดแล้วเหรอ ใช้ได้น้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ยังหรือเปล่า ยังหรือเปล่า เอาละ ทีนี้ก็ขอเป็นสีอื่นบ้างนะครับ ใน quest ของเรามันก็คือสีสองสีใช่ไหม เราจะตามลูกค้าสั่งนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ไปขายทิ้งซะ โอเคนะครับผม แล้วก็เราก็จะซื้อมาอีกอันหนึ่งก็คือสี grey ขนาดเท่านี้เลยนะครับผม แล้วก็ทาสีจุ่มลงไปนะครับผม แล้วก็เริ่มเลง มันก็จะเป็นดอก dark dark นิดนึงนะ แบบ modern modern อะไรอย่างงี้ หรือว่าเข้าใจผิดวะ มันน่าทาสีเดียวหรือเปล่าวะ มันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ทาไปแล้วกัน เอาแบบแหวกแนวไปเลย มันก็ขึ้น ถ้ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่นะ เนี่ย มันก็ขึ้น 50% แล้วเนี่ย โอเคนะครับ สำหรับการทาสีมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเหลืออะไรวะ มันบอกว่า complete job เออ ใช่ เราเสร็จแล้วนะครับงาน แค่นี้นะครับผมก็คือเปลี่ยนเบ้า ไอเปลี่ยนไอ electrical socket นะครับผม แล้วก็ ทาสีบ้านนะครับ ใหม่ แค่นั้นนะครับ เราปลดล็อกฟังก์ชันใหม่เข้ามาก็คือฟังก์ชันการทาสี แล้วก็ฟังก์ชันการขาย object ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบ้าน ซึ่ง กลับบ้านกัน อันนี้เลยครับที่ฉันรอมานาน ฉันรอมันมานานแสนนาน ก็คือ การจะได้ขายของทิ้งนะครับผม ที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่นในห้องน้ำ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต้องขายทิ้ง ฉันจะขายมันทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ฉันซื้อกินเอา ไม่ต้องทำกับข้าวเองหรอก เอาแหละ แล้วก็กระจกที่มันพัง เราขายทิ้งไปซะ แล้วก็ อะไรอีก โอเค เดี๋ยวไว้ต่อ part หน้าดีกว่าเนาะ part นี้เดี๋ยวจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาบำรุงบ้านตัวเองให้มันดูดีขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนเตียงทิ้งนะฮะ เอ้ย การขายเตียงแล้วก็เปลี่ยนเตียงใหม่นะครับผม เนี่ย อันนี้ด้วยไม่สวยนะครับผม ผมสงสัยมานานแล้วว่าเครื่องเลื่อยเนี่ยมันมีไว้ทำไมนะครับผม จริงๆแล้วนะครับผมเครื่องเลื่อยเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เครื่องทำความร้อนตรงเนี้ยมันไม่มีเว้ย จริงๆแล้วเราเอาเครื่องเลื่อยเนี่ยมานะครับ มาแทนไอ้นี่นะครับ เพราะว่าพอกลางคืนอะไรเงี้ย อากาศหนาวๆใช่ไหมครับ เราจะสตาร์ทนะครับ ก็คือเครื่องเลื่อยนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ทีเนี้ยพอสตาร์ทเครื่องเลื่อยใช่ไหม เครื่องเลื่อยมันก็จะมีความร้อนนะครับ ออกมาระเหยออกมาอะไรเงี้ย มันจะไม่อบอุ่นนะครับ
What the fuck?
เนี่ย นี่คือประโยชน์ของเครื่องเลื่อยที่อยู่ในบ้านนะครับผม โอเคครับ เจอกันครับ